คันขายปลีกกะโลละ30 บาทนะพี่น้อง บักสีดาพันธุ์กิมจูเนาะ คันมาซื้อ เอาอยู่สวนกะโลละ25 บาทเนาะพี่น้อง กะบ่ทันได้เก็บขายกะต้องรอไปอีก10 กว่ามื้อเนาะ ให้มันใหญ่เต็มที่ก็จั่งค่อยสิเก็บขายเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตหมากสีดาครับหมากสีดาก็เป็นพันธุ์กิมจูครับ เช่นเคยครับ ก็สิมา เบิ่งลูกหมากสีดาที่ห่อได้ก็ ประมาณ 2 อาทิตย์ กว่าแล้วครับ ก็บ่ทันได้เก็บขายดอกครับก็รอไปอีกประมาณ10 กว่ามื้อให้มันใหญ่เต็มที่ก่อนเดี๋ยวเบิ่งนำกัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมื้ออากาศครับ พอแดด ห่อแต่ที่แรกคักๆครับก็ลูกประมาณนี้นะครับ เห็นบ่ครับ ให้แม่นขายก็ขายได้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้เก็บ รอไปอีกประมาณ10 กว่ามื้อจั่งค่อยเก็บขายครับ10 กว่ามื้อ ให้ใหญ่เต็มที่กันนะ เบิ่งแต่ละต้นนี่ ง่าเขากองลงแล้วพี่น้อง ห่อแต่ที่แรกคักๆเลย ซุมลูกน้อยมันหน่วยน้อยคัก น้อยประมาณส่ำเงิน เหรียญบาทมันก็เลยบ่ทันได้ใหญ่ครับห่อรุ่นกัน นี่ซุมนี้ห่อรุ่นกัน ซุมนี้ก็ กำลังใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้อง นะพี่น้อง มาอัปเดตยามเช้าๆเนาะครับ อากาศดีดีครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะมื้อนี้ พู้นน่ะ ง่าเขาก็กองลงแล้ว ซุมนี้บ่ได้ห่อ ว่ามันเป็นคันมันห่อนี่มัน เกินห่อแล้วนะ3 หน่วยเลยพี่น้อง ซุมใดบ่ได้ห่อก็ไว้ท่ากิน บ่ขายซุมนี่พี่น้อง ไว้ถ้ากิน ห่อแต่ลูกที่มันสมบูรณ์ ลูกสมบูรณ์ ลูกที่มันบ่เป็นจุด มึงงากองคักลงมาแล้วพี่น้อง หนักคักเลย เบิ่งลูกบ่ได้ห่อโลด หนูเริ่มกินแล้วพี่น้อง ลูกบ่ห่อหนูกินเลย เบิ่งลูกห่อบาดหนูบ่กัด สังเกตเบิ่งโลดป้องกันหนูได้ ลูกที่บ่สมบูรณ์ก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ลูกที่บ่เกลี้ยง ว่ามันแมลงวันทองมันเข้าไปไข่ใส่แล้ว ไข่ฝังไว้ทางในของหน่วยบักสีดาแล้ว คือว่าใช้บ่ได้แล้ว เดี๋ยวสิมาผ่าให้เบิ่งเนาะ กับอันห่อกับบ่ห่อเนาะ ผ่าคือกันเนาะว่า ลูกที่ห่อถุงยางสิมีหนอนบ่เนาะพี่น้อง กับลูกที่บ่ห่อเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกัน เบิ่งลูกนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลูกที่ห่อเนาะ ว่าสิมีหนอนบ่เนาะ แก้ก่อนเนาะ ถ้ามาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่ามันสิมีหนอนบ่เนาะ บิดหมุนหมุน นี่เนาะ ลูกนี้เนาะ ผ่าเบิ่งเนาะว่าสิมีหนอนบ่เนาะพี่น้อง พี่น้อง ใช้ได้เนาะ ก็มันก็บ่ทันได้เต็มที่ปานใดเนาะ อีกประมาณ 10 กว่ามื้อเนาะพี่น้อง ก็สิไปเบิ่งลูกที่บ่ห่อเนาะ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งอีก มาผ่าเบิ่งลูกนี้เนาะ ที่บ่ได้ห่อเนาะพี่น้อง เบิ่งใส่กันเนาะ ตกลงแล้ว เดี๋ยวจะมาผ่าให้เบิ่ง ว่ามันสิมีหนอนบ่เนาะ เบิ่งเด้อครับสิมีหนอนบ่ครับผม นะพี่น้อง กินบ่ได้เลยเนาะ ใส่บ่ได้เลยพี่น้องจอ ใจกลางของหม่องบักสีดาเลยพี่น้อง มาเบิ่งอันลูกที่ผ่าเนาะพี่น้องลูกอันที่ห่อเนาะ พี่น้อง ใส่ได้ แต่ว่าอันนี้ใส่บ่ได้ คลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะมาอัปเดตให้เบิ่ง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของหนุ่มถิ่นอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ไปแล้ว สวัสดีครับ